ถีบ โอ้ย
มันเป็นหวัดเลย
ของเขา กูเขาแจกขนมเพิ่นแจกขนม คือกูแจกที่จะดีอ่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะเพิ่งเลิกเรียนนะคะเป็นวันนี้เป็นวันปฐมนิเทศเนาะของเขต จังหวัดขอนแก่นทุกอำเภอทุกตำบลเนาะ ตำบลจะมาร่วมตัวอยู่นี่เลยของกศน
อำเภอเมืองทุกตำบล
ฮะ
อำเภอเมืองทุกตำบล
อันนั้นเป็นอำเภอเมืองเหรอ
มันจะอยู่มีอำเภอแยกของเขาแล้วก็มีตำบลจะอยู่อำเภอนั้น
อ๋อแต่อำเภอเมืองทุกตำบล
ใช่
ของเราขึ้นกับ
ท่าพระ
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 บ่ได้ไปถ่ายงานจากชีวิตจริงอย่าง การศึกษาสำคัญนะมึงเจ้าคอยเชื่อเรื่องการศึกษานะ ด้วยว่าเราจบเราไปใช้งานไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ไปเรียนมันต้องได้อีหยังมากเข้ามาในชีวิตแหละมันต้องได้สิ ทักทายจ้าอยู่ขอนแก่นนะคะอยู่กับน้องนัทนะคะลูกชายจ้าลูกชายกับไปเรียนแม่กับไปเรียนน้องนัทคือใครเดี๋ยวบางคนเพิ่งเข้ามาไม่เข้าใจเนาะ น้องนัทก็คือเพื่อนสนิทของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับซ้ำลูกชายเนาะ ก็มาทำงานเดี๋ยวหลายๆคนจะยังงงน้องนัทตี้คือใครนัตตี้ก็เป็นเพื่อนของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทำงานกับผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นคนขับรถไปไหนไปกันกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ มีผู้ใหญ่บ้านที่ไหนก็มีน้องนัทค่ะ เป็นบอดี้การ์ดผู้ใหญ่บ้าน มื่อนี้ก็เป็นนักเรียนฮอนหลายมาเจ้าจนคนเป็นลมไหม
นี่มันเป็น
อากาศร้อนไม่ใช่ห้องแอร์นะห้องพัดลมไม่มีเลยความรู้สึกแบบคนมันหลายมาด้วยว่าอากาศของประเทศไทยด้วยและบุคลากรหรือนักศึกษานี่คือเยอะมาก หลายเลยมันเนี่ย ขนาดมากๆบนทางจังหวัดนี่เยอะมาก
แค่อำเภอเดียวแล้วนี่
อำเภอเดียวเป็นล่มมาเจ้าคอยก็เกือบสิ้นเสียบนะคอยห้อนหลายของง่วงหนาวล่ะโอ้ยจะเป็นแล้วกูรอบแต่ไปก็เป็นวิ่งวิ่งวิ่งเราวิ่งอย่างน้อยสนอ
อืม
น้ำไม่เย็นเลยอ่ะ โอ้ยห้อน เมื่อคืนน้ำมีโชคเข้านะน้ำมีโชคเข้าสอง สิไปใส่หัดยังคะเบิ่งสภาพเนี่ยสิไปใส่สุดหัดเฮ็ดพุ่งคูรูอยู่ ปานห่วงอย่าง อยู่ขอนแก่นจ้า
มาสมัครเรียนวันแรก
ก็มีการบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เรา คอยสิพยายามทำกิจกรรม โรงเรียนทุกครั้งจะไม่ขาดไม่ขาดบางอย่าง
มาสมัครเรียนวันแรก นักศึกษาใหม่
ก็นักศึกษากันหลายมันเจ้าเยอะมาก
โอ้ยเนาะ
หิวข้าว หิวข้าวแต่จะไปกินกาแฟโอ้ไม่กินอย่างวะ ผู้ให้ผู้โรงเรียนเขาเพิ่นแจกกันนะน้ำเปล่าแล้วก็นมเปรี้ยวแล้วก็ ซาลาเปา ไปกินหมดเลยตะน้ำ พอหิวข้าว เดือนนี้พ่อคาร่ำได้เห็นบ่เมื่อวานนี่แม่กินคุณแนว ตำคุณแนวก็กินทุกแนวเลยเมื่อคืนพ่อหมอวินอยู่ พี่วินน่ะพี่กรวินน่ะคนที่ทำหน้าทำสวยค่อย เพื่อนก็เป็นเจ้าของวงเนาะ คนหลายเลยเมื่อคืนเนี่ย
อืม
แต่อลังการนะจอ LED ก็อลังการตั้งแต่เข้าเลยอ่ะทำไมเราไม่ทำแบบนั้นนะ
ทำเดี๋ยวก็ทำพี่กำลังทำพี่กำลังคิดกำลังสร้างกำลัง นี่
LED ข้างหน้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร ก็โอเคอยู่นะทางเข้าเห็นไหมโอ้โหเขาตกใจมันขึ้นบอดี้การ์ดสิฟังบอดี้การ์ดที่ตำรวจที่ทหารบลูเคลื่อนไปยังน่ะ ทหารบ่
อยู่ใน
ทางเข้าไหม หน่วยรบพิเศษ เขาว่าแม่หน่วยรบพิเศษแม่มันขึ้นดิแม่
การ
กาดนี่อย่างคือสิมาใส่อันปิดหน้าปิดตาถือปืนถือหยังแท้ฉันก็ย่านอยู่ดิตอนแรกไม่ค่อยเข้าไปรถบ้านเราหรือเปล่า
เพื่อความปลอดภัยไม่ใช่
ไม่ใช่ รถบ้านเรา
เพื่อความปลอดภัยของ
บอตอนแรกเขาเข้าไปซื้อตั๋วเข้าไปนะคะทั้งๆในชีวิตนี้ไม่ค่อยจ่ายตั๋วการเข้าดู หมอลำครั้งแรกที่เขาจ่ายค่าตั๋วเข้าไปดูอีสาน ยังไง
นครศิลป์
อีสานนครศิลป์ ของไงคณะบอลโนดกับพี่วินนะ เขาจะฟังครั้งเดียวในชีวิตเขาจกเงินข่อย จกเงินที่ลูกให้มานี่แหละจกเงินซื้อตั๋วเข้าไปเบิงครั้งแรกในชีวิต รอบแรกเข้าไปเห็นปะ หารถไปกับพี่อ้อยเมื่อคืนเนี่ยไปแบบฉุกเฉินไปด้วยไม่ได้วางโครงการว่าจะไปบอก็เลยอยู่ดีประมาณ3 จะ 4 ทุ่มแล้วแม่ไปถึงนั่นนะโทรหานัดเอาส่ง location ไปหน่อยแม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนสันอันนี้ก็ว่าส่งไปแจ๊ก นัดเขาส่งไปส่วนโกกีเด้ อะก็เกะ ส่ง location ให้แม่หน่อยมันไม่มีหรอกแม่ location น่ะมันเป็นชนบทบาสานบาซีบาแม่ ก็เลยโทรหานัดนี่แหละนัดเลยให้ location น้องอาจจะหงุดหงิดน้องอาจจะเหนื่อยไม่มีหรอก location อ่ะมันเป็นชนบททางเข้าป่าบ้านนอกนู่นนี่นั่นกับบริมีปัญหาก็โทรหานัดให้ location เลย แล้วเมื่อก่อนก็ไปรอบแรกก็เข้าไปทางประตูก็คือจ่ายบัตรซื้อตั๋วเข้าไปปุ๊บ เขาก็เอ้ยอันดับแรกเราไปซื้อนี่ก่อน เครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งแล้วเอาชื่อเราใส่ฝาฉันซื้อ5 ขวด เขียนซื้อเบอร์โทรแล้วก็เขาก็บีบใส่ฝาสำรองเครื่องดื่ม ยี่ห้อหนึ่งนะคะอยู่ข้างหน้า นาสิเขาไปเบิ้งน่ะนาตรงเขาขายตั๋ว เข้าไปซื้อตั๋วแล้วไปพี่อ้อยตอนแรกบริการใครกันนึกว่าสอหออย่าง เฮ้ยดูเหมือนแบบ ฉันเชื่อก็ว่าหน่วยรบพิเศษนะดูการแต่งตัวแล้วนะเหมือนหน่วยรบพิเศษมันก็ดีมันสร้างความอบอุ่นความสบายใจ
จะได้ปลอดภัยคือ
เรารู้สึกว่าปลอดภัยไม่มีภัยมาตีหน้าฮานโอเคโอเคแต่คอยในย่าน มันว่าพื้นอันนี้ว่าความจริงค่ะก็ดีดีสร้างความมั่นใจให้เฮาเด้ ใส่หน้ากากสุดหน่วยรบพิเศษหมวก แบบมิดชิดไม่ได้เห็นแต่ด้วยตาใจจือไม่ได้ว่าเป็นภัยรอบแรกโอเคไปแล้วไม่ได้มีอะไรก็สแตมป์ เขาเรียกว่าอะไร
สแตมป์มือ
สแตมมือเขาให้ตัวไปสแตมมือก็เป็นไล่แจ็คไล่อย่างไล่ให้รู้ว่าเป็นดำดำอันคือ
เหรอ
ตรวจแล้วนะ ก็เลยไปหลังไว้ที่ไม่มุดหลังไว้ที่ไปมุดไปแล้วมุดไปค้างไว้ที่ไปหาอันศิลปินโตเกียวมิวสิคคือล่าสุดคือสุดท้ายคือเขากำลังขึ้นรถกันค่ะไม่ค่อยไปไม่ทันค่ะ
เขาจะกลับแล้วแม่เพิ่งมา
อ๋อเขาขึ้นรถบ่อยไปฮอดบ่อยไปหลังเอ้า ร้องหรือยังเสร็จแล้วสันมีบันกูจะไปเบิ่งค่ายเจ้าของซ้ำก็เลยบอกกับพี่อ้อยโทรหาแม่แนนก็คือแม่น้องฟิล์มก็โทรหาเนาะอันนี้ก็สายมวลด้วยกัน เขาไปเขาข้างหลังได้ไหมนี่ตอนเขาข้างหลังก็ย่างอ้อมอีกรอบที่สองหน่วยรบพิเศษมาสั่น ตอนแรกเขาไปขึ้นว่าตรวจกระเป๋า ไม่ได้ละบานี้ได้สิโซ่ รอบสองค่ะเอาหน่อยว่าจะสตาร์บัค
ไง
อ๋อ กับผ้าเป็นสิมมั้งคอยนี่มีไล่แขนอยู่แล้วสแตมแขนอยู่แล้วว่าได้ตรวจไปแล้วเพราะเขาซื้อตั๋วเขาไม่ได้คาเฟ่ มานี่หน่วยรบพิเศษ ไม่พูดอะไร ขอดูกระเป๋าจ้า ขอดูกระเป๋าค่ะคอยใครเบิ้งเพราะบริสุทธิ์ใจถูกไหมเราไม่ได้มีอะไรหรอกในกระเป๋าเราไม่มีอาวุธแต่บังเอิญมีเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งเป็นแบรนด์ มีแอลนิดนึงเขาเพิ่นแล้วบอกว่าแม่ถือขวดเข้าไปนะ ให้เอาขวดเทใส่แก้วมือเขาถือแก้วคือแก้วเครื่องดื่มให้เทหมดละเพิ่นสิยึดขวดไว้โอเคแล้วรอบแรกคือว่าตรวจวะรอบสองคือตรวจวะรอบแรกก็เต็มขวดเลยออกมารอบนี่คือเหลืออยู่เครื่องขวดตรวจหน่วยข่อยว่าหน่วยอันจะเป็นทหารหรือเป็นตำรวจนี่แหละก็ดีอยู่จะเป็นงานอยู่สี่มุเจ้าข่อยว่าดีได้ถ้าเป็นหมอลำเนี่ยต้องมีหน่วยรบพิเศษนะก็เบิ่งจากการแต่งตัวแล้วสร้างความมั่นใจให้กับคนที่เข้าไปดูหมอลำว่าจะไม่เกิดการตีกันตีหัวกันหยุมกันข่อยว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ข่อยก็ยังสบายใจเข้าไปโอ้สร้างความมั่นใจไม่มีใครแบบตีกันนะหานะ เขาก็เก่งขามเป็นเรื่องที่ดีต้องเอาหน่วยรบพิเศษบ้างสิแหละนาหารมึงจะตีกันมึงอาติตีรถเพราะอย่างเพิ่นปิดหน้าปิดตา เข้มงวดกล้ามใหญ่ๆก็บ่หูดอกอย่างอื่นใหญ่บ่หูแต่ มาดนี่ได้รู้สึกปลอดภัย แต่งงว่ารอบแรกไม่ตรวจรอบสองตรวจกระเป๋าค่อยนี่ไหม งง คือผมก็คือพ่อไปได้บุ กินน้ำเนื้อเปล่าล่ะ มันเนื้อก็ไปเกือบพระท่านก็ดีใจอยู่ได้ไปพบปะเพื่อนใหม่ มิตรรุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
ไม่ลงไหมนี่
ไม่ลงอย่าปิดแอร์เลยทรมานหัวใจ ทำไมสักแก้วหนูเดิมน้ำตาล ไม่น้ำตาลนะเราเคยมาซักผ้าตรงนี้ไง
แม่
อันนี้ของใครเครื่องดื่ม
เอาอะไร
ไม่เอากาแฟดำเด้อไม่เอาไอ้เท่าไหร่60บาท
แมคคอฟฟี่
หนูกินอะไรอ่ะ ก็120พอดี
อะไร
ของแม่เอากาแฟดำ ไม่เอาน้ำตาลเลยเด้
กาแฟมันไม่ใส่น้ำตาลหรอกแม่
ไม่มันมีแบบใส่กี่เปอร์เซ็นต์อยู่ไม่เอาน้ำตาลเลยเพราะต้องการควบคุมอาหารน้ำหนักไม่สร้างความมั่นใจเบาแล้วมาขึ้นนี่กระมวลนี่แบบ มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ คอยคิดว่าเป็นทหารนี่แหละเป็นตำรวจคอยว่ามันปลอดภัยดีไหม อันซุ่มมักตีกันนี่ต้องเจอแบบนี้กล้ามใหญ่ๆมันมัดไม่ไปตีกันมาขึ้นไม่เจ้า มันตีกันนะเขาสิยุมหัว อันคอยสร้างเนี่ยอันคันว่านะฮะมันเป็นคือยุมหัวกันคนไม่เข้าใจ I don't know I ไม่เข้าใจทำไมต้อง มันขึ้นเดี๋ยวไม่ไพ่ยุมหัวกันเลยไม่เจ้า อย่าหน่วยรบพิเศษใช่หนาแล้วล่ะ ใช่หนา อันซุ่มถ้าจะตีกันเลยมันไม่กล้าตีหรอกว่าเอาลวดกูสิ ตำรวจยุมหัวสู่หน่วยรบพิเศษ อีหยังไปไม่ส่งขอความฟอใช่แม่ต้องใช้หน่วยนี่แม่เนี่ย lovely lovely sunshine นี่คอยจะบอกต้องใส่แบบนี้ไม่ไผตีกันจะนั่งเรียบร้อยโอ้ คอยมากหมอลำขนาดใดก็ต้องเฮ็ดแบบนี้คือคอยว่าหน่วยรบพิเศษเพราะหยังไม่มีการเห็นหน้าเลยแล้วกล้ามใหญ่ๆดูแล้วรู้สึกเกรงขามันบอกคนจะตีกันเนี่ยมันเบิ่งเนี่ยโอ้ยมีสหบมีตำรวจเบาสิอันนี้คอยเห็นตาท่านเขาแล้วมันประกาศตีกัน คอยว่าหน่วยรบพิเศษนั่นแหละดีดีมากเลยกล้ามมาเสินบักไงมันปิดหน้าปิดตาโอ้ยไม่รู้ว่าใคร ให้สุดนี่ คอยพูดดอกอาชีพเพิ่นเป็นยังคอยว่าหน่วยรบพิเศษ อันซุ่มมักยุมหัวกันต้องเจอแบบนี้ไม่ฟาดหัวมันโลดแต่เมื่อคืนไม่มีอะไรตีกันนะไม่มีใครตีกันนะ เจ้าไม่ไปเรียนเอาเจ้าไปเรียน ก็ไปเรียนวันนี้เป็นแบบประถมนิเทศนะคะวันนี้เป็นวันไหว้ครูด้วยไหว้ครูเขาเป็นนักศึกษาใหม่ก็ทำตามประเพณีของการศึกษาประเทศไทยนะคะ นักเรียนใหม่จ้า แต่รุ่นลูกรุ่นหลานมาสู รุ่นลูกใครล่ะ นัดกับไปเรียนน้ำกันนัดกับรุ่นลูก ยังเสร็จแล้วหรือไม่ได้เรียนค่ะวันนี้เป็นวันที่เหมือนว่า ประถมนิเทศไหม เคินว่าอย่างอ่ะ มอบตัวหรือเปล่าอุ้ยมอบตัวน่ากลัวเลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเมื่อคืนเมาเมาน่ะจังนอนทาใดจังหูดังมาทาใด เรียนที่ท่าพระจ่าแต่เราไปจุดเดียวกันคืออำเภอเมืองนี่สิไปมองเดียวกันมือนี่หลายร้อยคนมีคนเป็นลมด้วยมันจะด้วยว่าอากาศมันร้อนนะอากาศไม่เอื้ออำนวยอากาศมันร้อนอบอ้าว หอประชุมก็มีแค่พัดลมที่ไม่ทั่วถึงเลย น้องที่เป็นลมน่ะเดี๋ยวนี้จะเสียงควาบหรือลงคนเป็นลมไหม แม่ผอไปตรวจโรงเรียนหรือคะแม่ผอวันนี้เป็นนักศึกษาจริงนะคะวันนี้ตำแหน่งจริงคือเป็นนักศึกษาค่ะและทำงานด้วย จ้างประตูเกียวบ้านเฮาแบบไป แม่น หน่วยรบพิเศษเดี๋ยวก็เถอะ ถ้าไปออกงานนี่ต้องเอิญนี่เลยนี่ต้องถาม คุณหมอพี่โบดเลยโอ้พี่อะโนดเลยว่า หน่วยนี่มาแต่ใสเขาต้องเก่งขามซุ่มสตีกันบ่กล้าตีกันหรอกคอยเห็นคอยว่าเห็นหน่วยนี่แล้วบ่กล้ายุ้มหัวนี่จ้ะขั้นเขียวแถวบ้านนอกคากันดี เห็นหน่วยนี่แล้วคอยว่ามันบ่กล้าเก่งดอก ตาเริ่มสวยหรือยังคะมันยังไม่ยุบเนอะมือเจ้ามัน5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 12วันเองค่ะ12วันได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ หิวเขากินซาลาเปาเบิดอันหนึ่ง น่ะ เขาก็มีบงมีบู สวัสดีจ้าแม่นกสบายดีสบายดีค่ะวัฒนามาติไลเนี่ยเอาเธออยู่ฟินแลนด์บ่ วัฒนา มาติไลเนี่ย โอ้ยหัวเราะเลย วันนี้น้องโตเกียวกลับบ้านแล้ว อักหลาโตเกียวสิกลับบ้าน เสียงรถเราเหรอ
ฮะ
รถไฟ เสียงรถไฟ
พุ่นรถเขาเจ้า
ก็เสียงดังแห้งเลย
รถเขา
คือว่าไม่ถุงขยะเนาะอย่าทิ้งขยะต้องหาถุงที่แบบ มันจะได้ไม่เก็บบ่อยไงมันจะได้แบบว่า
มีอยู่โอ้ยอย่าจมมีอยู่
นี่ไงนี่ไง มันเธอจะไม่ได้ลำบากในการเก็บรถไงคือทำสกปรกลงรถก็คือเอาไปทิ้งเลย มันก็จะง่ายไง
ไม่ใช่บุ๊
นี่
ไม่มันมีถุงแบบถุงขยะเลยผมซื้อไว้
โอ้ คนจะเห็นตั้งนานละ
มันไม่เห็นตอนนี้มันไม่เห็นแล้ว
โอ้โหผมเหรอ
ไม่หวาน มันก็บ่หวานมันก็ขม
ขมเหรอแก โอ้ยเจ้าบอกขมน้องกับขมดิเอามันก็ขมเอาเลย
เต็มที่เลยค่ะ
มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ฮะ เอา
คาเฟอีน
ขม100%
ขมมาก โทรศัพท์ฉันทำไมทนขนาดเลยบเรือนเลยมันเป็นอันนี้ไงไม่คล้ายๆอ่ะ
เดี๋ยวไปจับมันจะตก
พลาสติกแล้วเคยมาอย่างเหมือน
ซิลิโคน
ซิลิโคนอ่ะ เหมือนซิลิโคนที่เขาทำนมหรือเปล่า
ไม่ซิลิโคนพลาสติกแบบนุ่มๆเฉยๆมันเป็น
ล่ะ ไม่ได้ถือกันสิมันเลื่อนนะ
แหมมันหนืด
ไอ้น้องโกกิซื้อให้เนี่ย
มันหนืด
ลูกสาวซื้อให้
ใช่ ลูกชายตื่นหรือยังตื่นแล้วมั้ง
ตื่นแล้ว โตเกียวเขามาตื่นสายหรอกโตเกียว ลองเพลงให้ฟังนะ
บอกใคร
ปั๊มนี้เขาก็โอเคอยู่เด้อ ล้างรถอ่ะ นี่ ล้างรถโอเคมากเลย ถูก ไอ้ฟอร์ดคันนั้น250ตอนนั้นเละมาจาก เมื่อมาจากยาสูบมีคนล้างเนาะ คือเละแล้วแหละ
ผมก็จะไปล้างให้อยู่มันมีผมมีบัตรล้างฟรีอยู่
เออไปล้างแต่อันดับแรกอ่ะล้อเปลี่ยนเรียง13,000มึงบ้านล้อฟอร์ดระเบิดผู้เจ้า แตก
แตกตุ่ม
ล้อเดียว13,000อ่ะ13,000 18,000เหรอ
13,000 แพงอยู่
แพงแล้วเนาะ เฮ้ยสี่ล้อซื้อไม้ใส่ได้คันหนึ่งเฮ้ย ปวดโพ วันที่19ก็จะไปเรียนขับรถนะคะ มาจากไอ้ปฐมนิเทศจ้ามันไปไหว้ครูด้วย เออผูกโบขาว
แม่ครู แต่ว่าแก่กว่าครู
เฒ่าก็คู่ คอยเฒ่าก็คู่
ครูก็เลยได้ไหวนักเรียน
คู่ก้อยเป็นน้องแม่ตั้งหลายเลยนะ
ครูก็เลยไหวนักเรียนไง นักเรียนสวัสดีค่ะ
นักเรียนมาดิ เฒ่าก็คู่ ก็น่าจะจบ1 ปีแล้วก็จะไปต่อที่ไหนดูก่อนว่าลูกจะส่งเราเรียนไหม
แต่ป.ตรีด้วยกันดีไหม
ก็เป็นที่เดียวกันไหม
แล้วจะไป ต่อป.ตรี
โอ้ยหมอปลายก็แน่
ไม่เป็นหมอ
หมออย่าง
หมออะไรสังมั่ว
<laughs> อันนี้ยังเอาผาดมาขั้นดำ
เอาไป
เอาผาด
เอา
เอาผาด เอาเป็นเรียนตัวดัดจริตฉันจะไปเรียนการท่องเที่ยวและ ภาษา
โอ้จะเป็นภาษาอะไรภาษาได้หมดแล้วนะ
ฉันจะเรียนภาษา
ภาษาจีน
อังกฤษ
อังกฤษก็ได้ไม่ใช่หรอ
English and China ถ้าไปเรียนป.โทไอป.ตรีก็จะเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการศึกษา
อังกฤษก็ได้ไม่ อังกฤษก็ได้ไม่ใช่หรอ
ได้แล้วเรื่องภาษาได้ภาษาสากลภาษาอังกฤษไง
ไม่ ไม่พูดอังกฤษได้แล้วจะไปเรียนทำไม
Yes, yes, I know, okay. Yes, I know, okay. I can speak English.
เออเอา เฮ็ดคืน <laughs> I can speak Finland.
<laughs> I can speak Finnish language. Oh, yes, yes.
Oh yes yes yes.
รถคันไหนรถคันเก่าอยู่แล้วไปแดงมันอะไร
ฮะ
นี่ว่ารถคันเก่าถึงเมื่อวานมาจอดแต่สมุ
เขามาบ้านหลังนู้น
ไหน
ญาติเขาอยู่บ้านหลังนี้นี่
เอาวันเกิดเขาเงินเราเห็นแล้วเราไม่ไปเหรอ
มันเกิดใคร
สถานะ กิน ล้างเราตื่นแล้วมั้งเขาลงมาข้างล่างใช่เขาลงข้างล่าง ก็
เจ๊รถอยู่ไหนนี่
จะลงข้างไหน
อยู่นี่แหละเห็นแล้วไปลง
โอ้
เป็นทั้งแม่ทั้งลูก
เอาตอนนี้แล้วมันจะเป็นประสาทเพื่อยิ้มขอยเป็นประสาทเหมือน